สวัสดีค่ะครู
ค่ะ น้องกนินันแนะนำตัวนิดนึงทำงานอยู่ที่ไหนคะ
กนิตันเร่งพิมายนะคะทำงานอยู่บริษัทเลี้ยงนยงสินที่คอกสตาร์ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรคะเนี่ย
ตอนนี้เป็นผู้จัดการบริษัทนะคะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่ควบกับผู้จัดการฝ่ายการเงินด้วยค่ะ
โอ้ดีจังเลยยินดีด้วยนะคะ
ควบสองตำแหน่ง
คนไทยคนเก่งคนหนึ่งยินดี
ขอบคุณค่ะ
กฎหมายฉุกเฉินที่รัฐบาลจะออกมาช่วยการธุรกิจต่างๆ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะพนักงานที่ตกงานด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีผู้ที่สับสนเยอะนี้รัฐบาลเขาคือเขายังไม่ได้ฟันธงใช่ไหมคะว่าจะช่วยเท่าไหร่อะไรแน่นอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หมายเปลี่ยนแปลงออกมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันมีหลายกรณีว่า ทั้งร้านค้าและบริษัทเนี่ยที่โดนปิดโดยกระทันหันเพราะว่าโควิดนี่นะคะเขาก็จะมีกฎหมายด่วนออกมาเพื่อจะช่วยบริษัทแล้วก็ช่วยพนักงานที่โดนพักงานแล้วก็
ค่ะ
อาจจะตกงานในช่วงนี้นะคะเป็นกฎหมาย วิกฤตกฎหมายในช่วงวิกฤตโดยเฉพาะนะคะก็มีกฎหมาย3อย่างออกมาสำหรับธุรกิจส่วนบุคคล แล้วก็สำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัด RS นะคะแล้วก็พนักงานทั่วไปค่ะก็จะออกกฎหมายมาใน3ข้อย่อยนี้นะคะ
อืม
เอาตั้งแต่ธุรกิจส่วนบุคคลนะคะที่ว่าเป็น Enkeltmannsforetak ที่ภาษานอร์เวย์นะคะก็คือไม่ได้เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย ก็จะมีธุรกิจร้านนวดที่โดนสั่งปิดธุรกิจเสริมสวยธุรกิจ อะไรดีล่ะร้านอาหารที่ว่าไม่ใช่เป็น RS ทั่วๆไปอย่างนี้นะคะ ขั้นแรกเลยกฎหมายของรัฐบาลนอร์เวย์ได้ออกมาเมื่อวันที่ 20 มีนาคมนะคะกฎหมายด่วนออกมาก็คือ สำหรับธุรกิจที่โดนปิด กระทันหันแบบนี้สามารถขอเงินช่วยเหลือ 80% ของฐานรายได้เมื่อถัวเฉลี่ย3ปีย้อนหลังนะคะต้อง เน้นด้วยว่า ต้องข้อมูลเขาก็จะมาจากภาษีใบกำกับภาษีที่เราส่งภาษีไปทุกปีนะคะฐานตรงนั้นก็คือจะมาเป็น 80% ของฐานเงินได้ตรงนั้นนะคะที่จะมาเป็น เงินช่วยเหลือสำหรับถ้าเกิดว่าบริษัทโดนพักงานโดนปิดไปแบบนี้นะคะ ก็อาจจะได้เยอะได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ การที่คุณส่งภาษีไป ยังไงเท่าไหร่นะคะสำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือว่า
ข้อสองนะ
Aksjeselskap นะคะถ้าบริษัทไหนที่จำเป็นต้องพักงานพนักงานนะคะทางบริษัททางนอร์เวย์เขาก็จะ มี กฎหมายช่วยเหลือที่ว่าเพิ่งมีกำหนดใช้วันที่ 27 มีนาคมนี้นะคะ ก็คือกรณีข้อหนึ่งนะคะจากจะต้องพักงานพนักงานเนี่ย จากเดิมเนี่ยต้องแจ้งล่วงหน้า 15 วัน ก็ลดเหลือให้ 2 วันนะคะ ก็คือเป็นกรณีเร่งด่วนได้ จากข้อ 2 นะคะ ถ้าต้องจ่ายจากกฎหมายเดิมต้องจ่ายเงิน แรงงานพนักงาน 15 วัน ก็ลดเหลือให้ 2 วันนะคะ 2 วันแรกคือบริษัทต้องจ่าย ข้อที่ 3 นะคะ จากเดิมนี้ถ้าเกิดว่าจะพักงานพนักงานก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไร ต้องมี ข้อแม้ให้ถูกต้องนะคะ แต่จากกรณีโควิดเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เลยก็คือลด
มีเงื่อนไขให้ถูกต้องใช่ไหมคะ
มีเงื่อนไขให้ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นผลกระทบจากโควิดโดยตรงเนี่ยก็คือ ต้องพักงานอย่างน้อย 50% ก็ลดเหลือให้ 40% ก็คือเริ่มพักงานพนักงานได้ตั้งแต่สำหรับกรณีที่ 3 นะคะสำหรับพนักงานทั่วไปที่โดนพักงานเพราะว่าวิกฤตโควิดนี้นะคะ
สำหรับกรณีที่
ก็มีกฎหมายออกมาช่วยนะคะ ช่วยในเร่งด่วนและมีผลเริ่มใช้วันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ ข้อ 1 นะคะ คุณจะได้เงิน 3 วันแรกคือจากเดิมเนี่ยเราต้องรอ 3 วันแรกนี่จะไม่มีใครจ่ายเอนับจะไม่จ่ายให้เนี่ยก็คือ เราจะมีผลเริ่มใช้วันที่ 20 มีนาคมนี้ก็คือจะได้เงินเดือน 100% เนี่ย ใน 20 วันแรกเลยนะคะ 100% 20 วันแรกเนี่ยคือต้องแบ่งย่อยนะคะ 2 วันนี้บริษัทจ่ายนะคะนับจะเป็นคนจ่ายวันที่ 3 เลยนะคะ 100% 18 วัน หลังจากวันที่ 18 ไปก็คือเป็นวันที่ 21 ของการโดนพักงานนะคะ นับก็จะช่วยนะคะให้เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเกิดคุณโดนพักงานกรณีทั่วไปเนี่ยคุณจะได้เงินเดือนประมาณ 62.4% ของฐานเงินเดือน สูงสุด 3 ปีย้อนหลังนะคะก็จะมาถัวเฉลี่ยให้ว่าเป็น dagpenger เป็นเงินเดือนต่อรายวันนะคะ แต่ในกรณีนี้ก็คือเขาจะมีผล จากวันที่ 21 เนี่ยเขาจะให้ 80% ของฐานเงินเดือนถึง 3G ก็คือ3 ประมาณ 300,000 นะคะได้ 80% ถ้าเกินเงินเดือนเยอะกว่านั้นนะคะจาก 301,000 โครนเนี่ยก็จะได้ 62.4% ก็คือช่วยสำหรับคนที่เงินเดือนน้อยกว่า 300,000 ให้ได้ 80% ก็คือตั้งแต่วันที่ 21 นะคะภายในจะได้ประมาณ 36 เดือนนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้กฎหมายนี้มีผลใช้ 36 เดือนนะคะข้อที่ 4 ภาษีลดหย่อนภาษีผู้ว่าจ้าง Arbeidsgiveravgift นะคะจากเมื่อก่อนบริษัทจะต้องจ่าย 14.1% ของฐานเงินเดือนพนักงานเนี่ยก็ลดเหลือให้ลดให้ 4% นะคะตอนนี้ก็ลดให้ 10.1% ก็คือลดให้ 4% นะคะ จากภาษีผู้ว่าจ้าง อันนี้ก็คือสำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ
RS ใช่ไหมคะ
ข้อ 3 RS ค่ะ Aksjeselskap นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีผลใช้วันที่ 27 มีนาคม ก็คือเริ่มลดหย่อนภาษีผู้ว่าจ้างจากเดิม 14.1% ก็ลดให้ 4% 10.1% ค่ะ
เหลือ 10% แล้วคะ เหลือ 10.1% ค่ะ
ลดให้ 4% ค่ะ กรณีสำหรับพนักงานทั่วไปนะคะ กรณีเร่งด่วน จากเดิมอาจจะได้ 52 อาทิตย์อย่างที่ เป็นแต่ว่าได้แค่ 62.4% เนาะ แต่อันนี้กฎหมายเร่งด่วนนี้ให้ 80% ถึง 300,000 นะคะ เน้นว่าถึงแค่ 300,000 เลย 300,000 ไปก็ได้แค่ 62.4% สำหรับเงินเดือนคนพักงานนะคะ
อ๋อคือ ในกฎ300,000จะได้เท่าไหร่นะคะ
80% ค่ะ
อ๋อพอหลังจาก300,000ไปแล้วหมายถึงว่าคนที่มีรายได้
ถ้าเงิน เกิน 300,000
มากกว่า 300,000
ค่ะ ก็จะแบ่ง 300,000 แรกให้
อืม
80% แล้วก็ 300,000 ถัดไป หรือว่าเกิน 300,000 ขึ้นไปก็ได้แค่ 62.4% ค่ะ
แล้วไม่เกิน600,000
แต่ไม่เกิน 600,000 นะคะ
ถ้าคนรายได้เกิน600,000ล่ะคะ
ก็คือให้ก็เป็นการขาดรายได้ไปตรงนั้นนะคะเพราะเป็นการพักงานเร่งด่วนตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
เกิดรายได้เกิน 600,000 ก็ได้แค่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้ตรงนั้นไป
แต่ได้แค่600,000คือกำหนด
ได้แค่ 600,000 กำหนด
ค่ะ
แค่นั้นค่ะ
ถ้าเราเลยไปก็คือตัดตรงนั้นออกไปตัดยอดที่เกินออกไปนะคะตัดยอดที่เกินออกไปโอเคค่ะ
ก็ตัดยอดที่เกินออกไปเลยค่ะ แต่ก็จะมีลดหย่อนภาษีให้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยอยู่ในช่วงกรณีนี้ก็สามารถเขาจะใช้เวลาในการตรวจเอกสารและดำเนินการก็จะนานหน่อยนะคะเขาก็เลยอนุมัติเงิน Forskudd Dagpenger ให้ก็คือ จ่ายออกให้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปขอได้เลยตอนนี้นะคะ dagpenger เพราะว่าเมื่อก่อนต้องรอประมาณ
ก็
3 อาทิตย์นะคะกว่าเขาจะดำเนินการตรวจเอกสารเสร็จ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็คือสามารถขอได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ขอวันนี้ก็อาจจะได้พรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะก็มันเป็นกรณีเร่งด่วน ก็คือสามารถขอล่วงเงินล่วงหน้าได้
เป็นเงินดักแพงอ่ะเหรอคะ
ค่ะ ของเงิน dagpenger สำหรับเงินคนโดนพักงานแล้วก็ตกงานช่วงนี้นะคะ
อื ม
สามารถเข้าไปขอได้เลย
อ๋อ
เขาจะคำนวณคร่าวๆให้ประมาณ 60% แล้วก็จะมา หลังจาก ตรวจเอกสารเสร็จหรือว่า saksbehandla เหมือนกับปุ๊บเขาจะมาคำนวณให้อีกที แต่ว่าเขาสามารถขอได้ล่วงหน้าเลย เพราะว่ามันเป็น กรณีฉุกเฉิน แล้วก็สามารถมันจะเป็นวันหยุดยาวช่วง påske ช่วงเทศกาลนี้เขาก็เลยอนุมัติเงินล่วงหน้าให้เลยค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับ คนไทยที่อยู่ในนอร์เวย์และคนไทยทั่วโลกที่ดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่ายังไงก็สู้ๆโควิดก็ ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้าง และกำลังใจที่ดีจากเพื่อนๆ ก็หวังว่าจะสู้ไปด้วยกันให้พ้นวิกฤตนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ก็เช็คบ่อยๆนะคะ จาก เน็ตเว็บไซต์ของ NAV นะคะ เขาจะมีข้อมูลอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็ติดต่อทางสมาคม Thai-norsk Samfunn Vestland ได้นะคะสำหรับข้อมูลที่ยังไม่เข้าใจ ก็ เราก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือ ในการ สำหรับข้อมูลนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจข้อมูลตรงไหนก็ติดต่อสมาคมได้ทางครูหมูได้เลยค่ะเพราะว่า ยังไงเราก็อยู่ด้วยกันที่นี่ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะหนูหน่อยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ส่งเงินกลับไทย มั่นใจเรีย เรทดีค่าธรรมเนียมถูก บริการถูกใจ พนักงานคนไทยรอบริการคุณค่ะ ส่งด่วน 10 นาที รอรับที่ออมสิน ไทยพาณิชย์ และเกียรตินาคิน โอนเข้าได้ทุกธนาคารในไทย ภายใน 24 ชั่วโมง